Ho, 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 ho!
2017 Ford Everest 3.2 ลิตร Titanium Plus 4x4 AT ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดา แต่มันคือเครื่องจักรที่เกิดมาเพื่อพิสูจน์ว่า พลังและความหรูหราสามารถอยู่ในร่างเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใต้ฝากระโปรง ซ่อนขุมพลังดีเซล 5 สูบ 3.2 ลิตร ที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงดึงมหาศาล ให้พละกำลัง 200 แรงม้า และแรงบิด 470 นิวตันเมตร ออกตัวแน่น หนึบ หลังติดเบาะทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง เสียงเครื่องคำรามแบบหนักแน่น ให้ฟีลลุยเต็มขั้น ระบบขับเคลื่อน 4x4 พร้อมท้าชนทุกสภาพทาง เพียงปรับโหมด Terrain Management System ตัวรถจะตอบสนองอย่างเฉียบคม จะลุยโคลน ลุยหิน หรือตะลุยทรายก็ผ่านฉลุย พร้อมเฟืองท้ายล็อกที่ช่วยให้หลุดจากสถานการณ์สุดโหดได้แบบไม่ต้องดิ้นรน ช่วงล่างไว้ใจได้ทั้ง on-road และ off-road มั่นคงทุกย่านความเร็ว ภายในหรูเหนือชั้นแบบ Titanium Plus ระบบออปชั่นจัดเต็มในระดับท็อป เบาะหนังปรับไฟฟ้าให้อารมณ์พรีเมียม ระบบ SYNC 3 ลื่นไหล ใช้งานง่าย อารมณ์การขับที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่วินาทีแรก ความสูงโปร่งของตัวรถให้ความรู้สึกเป็นผู้ควบคุมถนนทั้งเส้น แรงดึงของเครื่องยนต์ทำให้ทุกการเร่งแซงเป็นเรื่องง่าย ห้องโดยสารเก็บเสียงดี จนรู้สึกเหมือนขับรถยุโรปคันใหญ่ แต่เมื่อลงพื้นที่โหดๆ ก็พร้อมเปลี่ยนเป็นรถลุยเต็มรูปแบบทันที
คิดถึงรถ คิดถึงเรา